สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณยายมาละเลงกอไผ่นะครับ วันนี้นะครับ พาคุณยายมาพบกับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พามาละเลงกอไผ่นะครับ เปลี่ยนหญ้าให้คุณยายกินบ้างนะครับ เพราะว่ากินแต่อย่างเดิมซ้ำๆซากๆนะครับ จะเกิดอาการเบื่อนะครับ วันนี้นะครับ พาคุณยายนะครับ มาละเลงกอไผ่ ดูนะครับ ดูนะจะเดินไปไหนนะครับ คุณยายก็กอไผ่หลายกอนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับดูครับจะเดินไปตรงไหนนะครับ ไม่กินซะแล้วนะครับกอไผ่นะครับ ไม่รู้จะเดินไปตรงไหนแล้วนะครับ ละเลงดูนะครับไปคุณยายละเลงกอไผ่ก่อนนะครับ วันนี้ครับ เปลี่ยนหญ้าให้บ้างนะครับ เพราะว่ากินแต่อย่างเดิมซ้ำๆซากๆนะครับ จะเกิดอาการเบื่อนะครับ ก็เลยพามาละเลงกอไผ่นะครับ วันนี้นะครับ อ่ามุดเข้าไปหาหนอนะครับ ข้างใต้แล้วนะครับ ดูนะครับ ความฉลาดของคุณยายนะครับ หาหนอข้างใต้แล้วนะครับ ดูนะครับ เจอหนอแล้วนะครับ มุดข้างใต้ครับ ไม่เจอนะครับอ่า ครับพังนะครับ ดึงลงมาแล้วนะครับ กินแต่อย่างเดิมซ้ำซากนะครับ ก็น่าจะเบื่อนะครับ อาหารนะครับเกิดอาการเบื่อนะครับ ต้องเปลี่ยนให้กินอย่างอื่นบ้างนะครับ จะได้มี อ่า รับสารอาหารหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ก็ รูดคำๆนะครับคำเบลอเทอร์เลยนะครับ คุณยายนะครับ ดูครับ ของชอบของช้างกันแล้วนะครับ ใบไผ่นะครับ วันนี้ก็พามาเลงครับ มีหลายกอด้วยกันนะครับ รูดมาแล้วนะครับ คุณยายนะครับ ต้นเล็กๆทำให้กินนะครับ ดึงลงมาเป็นกอเป็นลำเลยนะครับ คุณยายนะครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับยอดอ่อนนะครับไผ่อ่อนก็เยอะแยะนะครับ ดูนะครับจะเดินไปไหนนะครับ ดูครับดูจะเดินไปไหน มีหลายกอนะครับ ให้คุณยายเลือกกินไปเลยนะครับ ตามใจตามสบายคุณยายนะครับ ไปกินแล้วนะครับจะไปไหนนั่น นั่นนั่น ไปไหน ไปไหนนั่น ถอย ถอยหลังถอยถอยหลังถอย มาแอมแอมมาถอย ถอยมาถอย ถอยหลังถอยมาถอยถอยมาถอย ถอยหลังถอยมามาแอมแอมมาแอมดูนะครับต่ำๆไม่กินนะครับ จะไปกินตรงไหนไม่รู้มามาถอยถอยมาถอย มาแอม แอมมาถอย ต่ำๆไม่กินนะครับ มันเลือกกินยนปลายๆนะครับต้นสูงๆนะครับ มาถอยมาถอย ถอยล่างถอยถอยล่างถอยแอมแอมถอยมาถอย มาซ้ายซ้ายมาซ้าย มาเร็วมาเร็ว มาซ้ายหุ้ยซ้ายหุ้ย ไม่ฟังเลยนะครับไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ มามาซ้ายมาแอมซ้าย มาซ้ายไปไหน มา มามามาเรียกไม่ฟังเลยนะครับ ไปทั่วแล้วครับคุณยายนะครับ ต่ำๆไม่กินนะครับ คุณยายนะครับ ต่ำๆคงไม่อร่อยนะครับ ดูไปเลือกกินนะครับกอใหญ่ๆนะครับกอเบลเลอร์เทอร์นะครับ นั่นไปไหนมา ซ้ายมาซ้าย ซ้ายมาหุย มาถอยถอยมาถอย ดูจะไปไหนครับดูนะครับดูดูตามไปดูนะครับจะไปไหน เดินทั่วเที่ยวเดินเที่ยวทั่วเลยครับคุณยายนะครับ นั่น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 ถอย ถอยมาถอยถอยลังถอย มามา เรียกกินหญ้าตรงไหนอีกนะครับคุณยายนะครับ มามาแอมแอมมาแอม แอมมาแอมถอย ตกคลองแล้วนั่นตกคลองแล้วนั่น ดูนะครับจะไปไหนนะครับให้กินกอไผ่ก็ไม่กินนะครับ ไปเลือกกินหญ้าแทนนะครับคุณยาย เข้ามาแล้วนะครับฝากท่านนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับหนึ่ง subscribe นะครับคือหนึ่งกำลังใจให้คุณยายนะครับ ให้กินไผ่ไม่กินซะแล้วนะครับไปเลือกกินอะไรก็ไม่รู้นะครับ บรรยากาศที่ภูเก็ตก็ฟ้าอึมครึมมาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับฟ้าอึมครึมมาอีกแล้วนะครับไม่รู้จะตกมาตอนไหนอีกนะครับ ดูไม่กินไผ่แล้วนะครับไปกินเลือกกินหญ้าแทนนะครับ ก็ให้คุณยายเลือกกินตามใจคุณยายนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ